สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับผม เอาพี่ๆ ครับผมสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอแนวทางของหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม เอามาให้พี่ๆ ไว้เบิ่งกันว่าพี่ๆ ไว้ไปพิจารณาเป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้ก็มาตามกันต่อนะครับผมเนาะกับแนวทางของหวยมาเรียนะครับผมเนาะหวยซองอีกชุดหนึ่งที่น่าติดตามที่น่าสนใจที่สถิติก็ดีนะครับผมเนาะพี่ๆ หลายท่านก็รอติดตามก็ถามหากันเข้ามาหลายอยู่ครับผมเนาะแต่ว่าคลิปนี้แนวทางของชุดนี้ผมก็ลงเป็นคลิปสั้นไปให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วนะครับผมแต่พี่ๆ หลายท่านก็ยังบ่ทันเห็นพี่ๆ หลายท่านยังคอมเมนต์ในคลิปย้อนหลังคลิปเก่าๆ ที่ผ่านมาครับผมเนาะเอาก็มาเบิ่งกันใหม่นะครับผมเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปยาวเด้อพี่ๆ เด้อมาลงให้อีกเทื่อนึงให้มาเบิ่งสถิติย้อนหลังกันพร้อมเพราะว่าพี่ๆ หลายท่านอยากจะเห็นสถิติกันพร้อมนะครับผมเนาะเอานี่มาเบิ่งกันครับผมกับแนวทางของหวยซองมาเลียนะครับผมเนาะไปเบิ่งสถิติกันก่อนเด้อพี่ๆ เด้อย้อนหลังกันก่อนก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ 1 มกราคมครับผมเนาะเบิ่งกันช้าๆ ไปชัดๆ กันไปนะครับผมเนาะอย่าฟ้าวรีบด่วนนะครับผมเนาะว่าผู้ใดบ่อยากเบิ่งย้อนหลังก็ปัดไปครับผมปัดเลื่อนไปจักหน่อยไปเบิ่งงวดนั้นโลดก็ได้ครับผมเนาะนี่งวด17 มกราก็เข้าครับผมเนาะเด่น7ตัวเดียวเข้า97ตรงๆครับผมเนาะนี่เลขบ่หลายตัวเลขตัวเดียวแม่นอีหลีครับผมแม่นตัวเดียวเด้อพี่ๆ เด้อเลขตัวเดียวนี่สำหรับคันที่ว่าเพิ่นบ่จับคู่ให้แต่ว่าเลขเด่นนี่เพิ่นก็ยังเด่นยังเข้าดีเด้อพี่ๆ เด้อนะครับผมแต่ว่างวดนี้เข้าทั้งคู่พร้อมนะครับผมเนาะจับคู่ให้ก็แม่นพร้อมครับผม7 9ตรงๆครับผมเนาะตัวเด่นยังใช้ได้ครับผมตัวเด่นก็เด่นดี จับคู่ก็เดินดี จับคู่ก็เข้าครับผมเนาะนี่เห็นบ่30 ธันวาก็เข้าเห็นบ่ครับผมเนาะนี่ตัวเข้า89อยู่นี่ตัวเด่นนี่ยังเข้าเห็นบ่ครับผม89ครับผมเนาะเข้า89แต่ว่าได้8ตัวจับคู่ให้บ่ฮอดนะครับผมเนาะนี่ถือว่าแม่นแต่ตัวเลขเด่นนี่เพิ่นยังเดินดียังเข้าดีครับผมเนาะถ้าผู้ใดมักวิ่งมักรูดนี่ก็จัดได้ครับผมเนาะสายวิ่งสายรูดก็จัดได้เด้อพี่ๆ เด้อแนวทางชุดนี้ก็ถือว่าแม่นนะครับผมเนาะตัวงวดนี้นี่ตรงๆกันเลยจับคู่ให้ก็ตรงปังๆ พร้อมครับผมเนาะนี่กับเลขมาเรียชุดนี้เอางวดนี้บาดนี้เฮามาตามต่อพี่ๆ ครับผมเบิ่งสถิติย้อนหลังกันแล้วเป็นจังไดแบบใดก็พิจารณาเอาเด้อพี่เด้อนี่บาดนี้งวดนี้มาแล้วครับผม 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผมเนาะเอาบนอย่างเดียวงวดนี้เป็นเลขบนแต่ว่าเล่นล่างก็ได้เลขมันบ่หลายตัวครับผมเนาะแต่ว่าของเพิ่นเน้นบนแต่ว่ามันส่วนมากมันก็ออกล่างครับผมเนาะก็บ่ส่วนมากดอกมันก็สลับกันได้ครับผมทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะนี่วันนี้เด่น5ครับผมเนาะเด่น5จับคู่52 56เด้อพี่เด้อ52 56เด่น5ผู้ใดมักวิ่งมักรูดก็ลองเบิ่งครับผมงวดนี้แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นนี่ยังเดินดีอยู่ตลอดนะครับผมเนาะนี่ส่วนเลขหลักร้อยบน 1 3 5 7ตัวชุดนี้ก็ลองพิจารณาเอานะครับผมถ้ามักก็เอา1ไปใส่152 156 352 356 ก็556 552หรือ752 756จังซี่ก็ได้ถ้าผู้ใดมักจังซี่เด้อพี่ๆเด้อเอาตามนี้นะครับผมกับเลขมาเลียนะครับผมเนาะจัดให้เลยเด้อพี่ๆเด้อผู้ใดยังบ่เห็นผู้ใดยังบ่ได้ก็ คลิปนี้จัดไปครับผมเนาะเอาแคปหน้าจอเอาไปเป็นข้อมูลกันหรือว่าแชร์กันไปครับผมเนาะแชร์ขึ้นหน้าฟีดกันไปนะครับผมเนาะจะได้ดันคลิปนะครับผมจะได้เห็นกันหลายๆคน บางท่านอาจบ่เห็นบ่ทันเข้ามาเบิ่งจังซี่เวลาหวยออกบาดนี้มันไปดัน ไปแชร์ตอนหวยออกไปแล้วมาเห็นหลังหวยออกก็ว่าแต่ผมแม่นหลังหวยออกอีกนะครับผมยากอีกหลายคนก็หลายตัวหลาย ความคิดนะครับผมเนาะก็บ่ว่าเพิ่นดอกเพิ่นมาเห็นหลังหวยออกเพิ่นก็ว่าแม่นหลังหวยออกนั่นล่ะนะครับผมเนาะ ตอนในช่องของผมผมบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อบ่เคยมีเด้อพี่ๆเด้อให้ก่อนหวยออกตลอดวันหวยออกจะงดลงหวยครับผมเนาะจะรอลุ้นอย่างเดียวครับผมเนาะถ้ามันออกมาแล้วบาดนี้ก็ถ้ามาเบิ่งย้อนหลังกันเท่านั้นล่ะว่ามันเข้าตัวใดเข้าออกไปนะครับผมเนาะนั่นก็มีแค่นั้นนะครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อ นี่ล่ะอย่าลืมครับผมถ้ามักถ้าถูกใจจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปกดติดตามไว้ผู้ใดยังบ่เคยกดติดตามผู้ใดยังบ่ได้กดติดตามถ้าอยากกดติดตามกดติดตามไว้มันมีหลายแนวทางให้เลือกครับผมในช่องของผม หวยซอง แม่นๆดีๆที่น่าสนใจหลายสำนัก ที่มันๆกันหลายๆคนหลายๆคนที่ผ่านมากันหลายๆคนกับมันกันอยู่แล้วก็เลขปฏิทินก็น่าสนใจกับหลายสำนักครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปจะเป็นคลิปใดนั้นก็รอติดตามกันต่อไปครับผมจะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับผมไปรอติดตามแนวทางจุดใดก็ได้ครับผมเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ให้เฮงๆปังๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนนะพี่ๆเด้อสำหรับในงวดนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม